เอ้ยแล้วมึงจะซามาเลียเซียมองอะไรแบบนี้วะ โอ้ปีนเกลียวด้วย ปีนเกลียวด้วยดูคำพูดดูคำพูดปีนเกลียวด้วย
You're now listening to Ken Dance Radio.
เอาดิมาปีนเกลียวอ่ะมึงอ่ะมาดิ มาดิ ปีนเกลียวด้วย ได้เดี๋ยวกูล้ำแบบเต็มระบบให้มึงเลยเดี๋ยวกูจัดแบบระบบเลยเต็มระบบเดี๋ยวกูจัดแบบหัวใจเดี๋ยวกูจัด95เต็มถังให้มึงด้วยมา ปากแซบจัดเลย อ่านดูมันพิมพ์ว่าอะไร เดี๋ยวกูจัด95เต็มถังให้มึงมา โอ้ย อันเนี้ย skin ไม่เหมือนกันนะแต่ skin คล้ายกัน อุ้ย โอ้มึงหยุดส่งดาวแอดแอนมึงหยุดส่งดาวเลยอะ
มี10 ดาว ลูก SRK 10 ดาวมากจาก TikTok ครับได้ สู้สู้ครับถ้าจะแพ้เทให้สุดเลยนะครับแอดแอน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 แอนแอด
โอ้แม่งเอ้ยกูไปคิดตามมันเนี่ย
แอนแอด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 แอนแอนแอดแอนแอด
เหี้ยเอาจริงคือผมไปคิดตามที่มันพิมพ์ที่มันส่งมาเมื่อกี้น่ะ กลัวกันบ้างนะ
แอดแอนแอดแอนแอดแอน
ถึงตอนนี้กูจะไม่ได้เป็นนักเลงแต่เมื่อก่อนกูก็อดีตนักเลงนะเว้ย มึงอยากให้กูกลับร่างเก่าใช่ปะ อยากให้กูกลับไปเป็นคนเดิมใช่ปะ มึงอยากให้พี่โกโก้คนนี้กลับไปเป็นคนเดิมใช่ปะ มึงอยากให้กูเดินทางเก่าใช่ไหม
ลุงเหวงไม่ ดอลลาร์แอนแอนแอน
ไอ้ มึงไม่ให้เกียรติกูแล้วนะพิมพ์แบบนี้ได้หรอ ดูมันคนดูดูมัน ไอ้ฝั่งนู้น ไอ้ฝั่งนู้นมันพิมพ์บอกถามผมว่ากี่ตัวไก่
กำลังตอบบอ10 ดาว
ได้ ได้เลย ไก่ใช่ไหม ไก่ใช่ไหม มา แต่กูจัดให้
I'd wear a fedora, but the hell didn't get. Here we go.
คนเหงา10ดาว เล่นก็กากกลับไปกรีดยางเป๊แอดแอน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 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอนบวกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอดแอดแอดแอนแอดแอน
กูไม่เชื่อหรอก กูเอาจริงแล้วมา กูไม่เชื่อหรอกว่ากูจะแพ้เดี๋ยวกูขอจริงตั้งแต่เริ่มเลย
ลบ 10 ดาวเครื่องหมายดอลลาร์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 เครื่องหมายดอล
ต้นซีซั่นผมเพชรม่วงแต่ผมไม่ค่อยได้เก็บนะแต่ตอนนี้คือผมไม่ได้เก็บเพราะผมหงุดหงิดบ่อย เพราะผมพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ผมจะไปแข่ง ผมจะไปเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยลงแข่งรายการ APM International